สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะไม่ได้สอนอะไรมากมายหรอกนะ แต่ว่าวันนี้ที่ผมมาอัดคลิปก็เพราะว่า โปรแกรม vroid Studio เนี่ยได้อัปเดตมาเป็นเวอร์ชั่นเต็มแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้มันจะเป็นเวอร์ชั่น อ่า Beta ยังเป็นซีรีส์ เวอร์ชั่นศูนย์อยู่ ตอนนี้เป็นเวอร์ชั่นหนึ่งแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วโมเดลเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยไม่สามารถใช้กับเวอร์ชั่นใหม่ได้ เราต้องแปลงก่อน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ นี่ มันจะขึ้นหน้าต่างว่า convert a beta model ให้เรากด select a save ไว้ อันนี้ปุ่มน้ำเงิน กดไปนะครับ แล้วก็อันนี้เราจะตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ ตั้งเป็นชื่อเก่ามันจะทับ ตัวเก่าไว้อะถ้าเราจะไม่ทับ ไฟล์ beta แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ได้ แล้วแต่เลย พอเราตั้งชื่อเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกนะ หลังจากนั้นเราก็ต้องนั่งรอจนกว่ามันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ คือขั้นตอนที่นานนิดนึงนะ พอเราทำการ convert model เสร็จแล้ว โมเดลมันก็จะมาอยู่ช่องบนตรงนี้ เรากดเลือกไปเลย หน้าตาโปรแกรมก็จะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ รู้สึกว่าชอบเวอร์ชันใหม่นะ เพราะว่าหนึ่งก็คือ มันมีแบบให้เลือกเยอะมากกว่าเวอร์ชัน beta เดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่ในการแต่งโมเดลก่อนนะ เราก็สามารถ custom ทรงผมได้เหมือนเดิมนะ โดยการ กด เลือกส่วนที่เราจะทำ เช่นอันนี้คือส่วนด้านหน้าผมก็กด custom แล้วก็ edit hairstyle ตรงนี้ แล้วให้เรา add freehand guide ขึ้นมาอันนึง ถ้ามันมันล่องหนกันนะ อ่า ต้องเปิดตาก่อนนะ เนี่ย แอดได้เหมือนเดิม แต่แค่จะยุ่งยากนิดหน่อย วิธีเซฟ ก็เท่าที่ผมหาดูไม่เจอปุ่มเซฟนะ เซฟน่าจะกดกากบาทนี้แล้วกด Save as new item Overwrite ก็คือเขียนทับไฟล์เก่า กด Save as new item ก็ได้ มันก็จะอยู่ตรงนี้ ไอเทมที่เรา custom มา ส่วนใบหน้าก็ทำได้เช่นกัน เราอยาก custom อะไรก็กด custom ไปเลยอะไรอย่างนี้สำหรับใครที่อยากเอาภาพออกไปทำในโปรแกรมอื่นก็ทำได้เหมือนเดิมนะ ก็คลิกขวาไปที่ Layer แล้วก็กด Export เหมือนเดิม เหมือนกับเวอร์ชันเก่าๆนั่นแหละ เวลานำเข้าก็กดบวก Layer ขึ้นมาก่อนอันนึง ถ้าไม่อยากให้ทับอันเก่านะ เราก็คลิกขวาแล้วกด Import อืม แค่นี้แหละ วิธีการเอาไฟล์ออก เอาไฟล์เข้าโปรแกรม Arm Accessory รู้สึกว่าจะทำได้แค่แบบเหมือนใส่ถุงมือใส่อะไรอย่างนี้ โอเค Accessory อ่า เวอร์ชัน อ่า ตัวเต็มเนี่ยมันมีแว่นตาแล้วนะ โดยที่แบบไม่ต้องไปทำเอง แล้วก็มีหูแมว หูกระต่าย ก็ไม่ต้องไปทำเองแล้วล่ะ มีสำเร็จรูปให้ตรงนี้ อันนี้ก็คือตัวละครที่ผมสร้างเสร็จละ วิธีกดเซฟก็กดสามขีดตรงนี้แล้วกดเซฟ อันนี้ก็คือวิธีการกดเซฟนะ แล้วถ้าจะเอาโมเดลออกไป ออกไปในใช้ใช้ในโปรแกรมอื่น เราสามารถ Export ได้ โดยมันจะเป็นมันจะเป็นชื่อว่า export as วี อาร์ เอ็ม ซึ่งมันจะ export เป็นไฟล์โมเดลนามสกุล วี อาร์ เอ็ม พอมาหน้านี้เราก็กดสามารถกด export ได้เลย อันนี้ก็ให้ใส่เหมือนเดิมนะ เหมือนกับเวอร์ชันเก่าๆ เราจะใส่อะไรก็ได้ เป็นคำว่าอะไรก็ได้ อันแรกคือ title ก็น่าจะเป็นชื่อ อันสองคือผู้สร้าง อันสามก็คือที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ เช่นแบบพวกอีเมลอะไรเงี้ย อืม จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้ พวกนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ หรือจะใส่เป็นขีดเด็ดก็ได้แล้วแต่ อันนี้เวอร์ชั่นจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ อันนี้ก็คือใครสามารถใช้อวตารนี้ได้บ้าง อันแรกก็คือผู้สร้างเท่านั้น ก็คือคนสร้างอ่ะใช้ได้แค่คนเดียว คนอื่นไม่สามารถใช้ได้ ถ้าเอาไปเผยแพร่อะไรเงี้ยนะ อันสองก็คือสำหรับคนที่เราอนุญาตให้เขาใช้ได้ อันที่สามก็คือใครก็ได้สามารถใช้ได้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ ส่วนอันนี้แปะ ยู อาร์ แอล แบบลิขสิทธิ์ของเราอะไรอย่างนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไร ก็กด export ไปเลย แล้วก็กดบันทึก เสร็จแล้ว ถ้าใครอยากเอาโมเดลไปถ่ายรูปก็สามารถกดที่กล้องตรงนี้ได้เหมือนกัน ถึงหน้าตามันจะเปลี่ยนแต่อะไรหลายๆอย่างก็คล้ายๆเดิมหมดเลยนะ เราก็สามารถปรับแต่งอะไรได้เหมือนเดิม เหมือนเวอร์ชันเก่า แล้วก็ถ้าเราแบบปรับแต่งอะไรได้พอใจแล้ว เรากดถ่ายภาพได้ แล้วก็กดเซฟ ตั้งชื่อกดเซฟ แค่นั้นแหละ เหมือนกับเวอร์ชันเก่าๆเลย ถ้างั้นก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะ บ๊ายบาย